มันแค่มันแค่
หนึ่งพันวันแรกของลูกเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงที่สมองเขาเนี่ยพัฒนาได้ดีที่สุดเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งชีวิตของเขาเลยค่ะ
เป็นเด็กที่หยิบอะไรก็เอาเข้าปากหมดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องกินเนี่ยเอยต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
เขาน่ารักมากเลยนะ แต่ก็บอบบางสุดๆ อะไรที่ใช้กับผิวต้องมั่นใจเลยค่ะว่าอ่อนโยนจริงๆละมุนค่ะ
ละมุนค่ะ
ใช้ตั้งแต่เขาเกิดนะคะ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ของเขาดีอยู่แล้วก็ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมค่ะลูกทั้งคนเรายอมจ่ายเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
ใช้ดีมากถูกคิดจากคุณแม่ที่ห่วงลูกจริงๆเด็กเนี่ยแพ้ง่ายใครไม่เป็นแม่คือไม่รู้หรอกชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ก็ใช้มาโดยตลอดค่ะ
สินค้าเขาดีทุกตัว ทุกอย่างมาจากธรรมชาติออร์แกนิกที่อ่อนโยนต่อผิว ตั้งแต่ใช้มานะคะน้องลียาไม่เคยแพ้เลยค่ะ
ไม่ได้ขายของค่ะ
อยากให้ลองใช้สักครั้ง
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
พิสูจน์แล้วจากคุณแม่ผู้ใช้จริง ละมุน ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกสำหรับเด็ก ผู้ช่วยสำคัญ หนึ่งพัน วันแรกของลูกน้อย